สวัสดีครับ วันนี้กระผมมาแนะนำวิธีการนวดผ่อนคลายความเครียด 7 ขั้นตอนง่ายๆ ท่านสามารถฝึกไปพร้อมๆกัน พร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับ จุดที่ 1 จุดกลางระหว่างคิ้ว ใช้ปลายนิ้วชี้หรือนิ้วกลางกด 3-5 ครั้ง จุดที่ 2 จุดใต้หัวคิ้ว ใช้ปลายนิ้วชี้หรือนิ้วกลางกด 3-5 ครั้ง ที่ 3 จุดขอบกระดูกท้ายทอย จุดกึ่งกลางใช้นิ้วหัวแม่มือกด 3-5 ครั้ง จุด 2 จุดด้านข้างใช้วิธีประสานมือบริเวณท้ายทอย แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างกดจุดทั้งสองจุดพร้อมๆกัน 3-5 ครั้ง ที่ 4 บริเวณต้นคอ ประสานมือบริเวณท้ายทอย ใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างกดตามแนวสองข้างของกระดูกต้นคอ โดยกดไล่จากตีนผมลงมาถึงบริเวณบ่า 3-5 ครั้ง จุดที่ 5 บริเวณบ่า ใช้ปลายนิ้วมือขวาบีบไหล่ซ้าย จากบ่าเข้าหาต้นคอ ใช้ปลายนิ้วมือซ้ายบีบไหล่ขวาเข้าหาต้นคอ ทำซ้ำ 3-5 ครั้ง จุดที่ 6 บริเวณบ่าด้านหน้า ใช้นิ้วหัวแม่มือขวากดจุดใต้กระดูกไหปลาร้า จุดตันแขน และจุดเหนือรักแร้ของบ่าซ้าย ใช้นิ้วหัวแม่มือซ้ายกดจุดเดียวกันที่บ่าขวา ทำซ้ำ 3-5 ครั้ง จุดที่ 7 บริเวณบ่าด้านหลัง ใช้นิ้วที่ถนัดของมือขวา อ้อมไปกดจุดบน และจุดกลางของกระดูกสะบัก และจุดรักแร้ด้านหลังของบ่าซ้าย ใช้นิ้วที่ถนัดของมือซ้ายกดจุดเดียวกันที่บ่าขวา ทำซ้ำ 3-5 ครั้ง นวดกดจุดเป็นอีกวิธีหนึ่งที่คลายความเครียดได้ดี เป็นวิธีที่ง่าย สะดวก และสามารถนำไปใช้ทุกที่ทุกเวลา ฉะนั้นลองไปใช้กันดูนะครับ